สวัสดีค่ะ วันนี้สวยมากเลยกระเทียมป่า แล้วมันออกมาอย่างเป็นแบบธรรมชาติกลิ่นมันจะไม่เหมือนกระเทียมนะ มันกลิ่นเหมือน เหมือนดอกไม้ที่หอมๆอ่ะ สามารถเอาไปทำน้ำหอมได้เลยอ่ะ โอ้สวยมากเลยนี่มันเป็นทุ่งทุ่งกว้างๆเลย จากเมื่อก่อนที่ว่าเดือนที่มันออกมาใหม่ๆอ่ะ แม่อ้อไปเก็บมามามากินมาดองกิน แล้วทีนี้มันออกดอกมาตอนนี้สวยมากแต่แต่เก็บที่นั่นอ่ะเขาอนุญาตให้เก็บ แต่ตรงนี้มันเป็นอุทยาน อุทยานแห่งชาติแบบของประเทศเขาอ่ะเขาอนุรักษ์เขาไม่ให้เก็บ แต่ว่า พวกคือแบบหน้าร้อนปุ๊บคนเขาจะออกมาดูเขาจะมาดูธรรมชาติกัน สวยงามมากแล้วก็ ร่มรื่น หอม สวยขาวขาวทั้งทุ่งเลย ดูสังเกตเลย ดูข้างๆเลย นี่ ดู สวยมากสวยมากชอบมาก สวย เดี๋ยวจะพาชมรอบๆนะ ว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตามมาเดี๋ยวพาไปชม ต้องขึ้นไปงานอยู่ตรงนั้น
แม่ขึ้นขึ้นไปก่อนเลย
ไม่ได้ผลนะเนี่ยอ้วนนะ Yes ในที่สุดก็ถึงแล้ว เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย คิดว่าขึ้นภูกระดึงก็แล้วกัน นี่เป็นจุดขึ้นมาชมวิวดูมองไป อาจจะเห็นป่ากระเทียมนะ แต่ว่าต้นไม้มันสูงไม่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันว่า ข้างบนเป็นยังไง เราจะมองเห็นข้างล่างไหม ธรรมชาติ ฟังเสียงนกร้อง ร่มรื่นมากเลย บรรยากาศดีดีตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย แดดดีแล้วนี่ โอ้หกโมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เราขึ้นเขามาหกโมงแล้ว แต่แสงยังดีอยู่เลย อากาศดีมาก ก็ไม่ถึงกับหนาว ก็เย็นเย็นสบายสบายอะนะคะ นี่ ไปถึงจุดชมวิวแล้ว อันนี้จุด เอ่อแม่ชอบมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ว่ามันสวยดี แสงมันสวย นี่ตรงนี้ นี่ แล้วก็จะมองลงไปข้างล่างเนี่ย มองเห็น แต่ว่ามันมันก็ไกลมากนะ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ อาทิตย์นี้ดอกมันเริ่มร่วงแล้ว ที่แม่เอามาอาทิตย์ที่แล้วมันยังดอกเต็มดอกขาวอยู่เลยนะ วันนี้มันเริ่มละ มันจะเริ่มร่วงแล้วมันจะร้อนจัด มันหมดฤดูของมันแล้ว ต่อไปก็คงจะแบบว่าเป็น season ของ เห็ดของบลูแบร์อะไรอย่างเงี้ย ดอกดอกบลูแบร์กำลังออกออกละออกลูกเขียวๆแล้ว อ่ากระเทียมป่าก็จะหมดไปบลูแบร์ก็จะมา พอช่วงเดือนกรกฎาสิงหาเห็ดก็จะมาเยอะเดี๋ยวแม่อ้อจะพาไปทำคลิป เก็บเห็ดกัน ฝากติดตามด้วยนะ ช่องแม่อ้อสวีเดน จ้าวันนี้ก็คงจะแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ